ธาตุแท้ของอัมบัร มันคืออะไร อ่าอัมบัร ธาตุแท้ของอัมบัรมันคืออะไร อืม พี่น้องครับพี่น้องฟังให้ดีนะ อัมบัรอัมบัรนี้ อ่า <coughs> พี่น้อง คำว่าอัมบัร โดยทั่วไป เราจะรู้คำว่าอัมบัรหมายถึง แปลว่าอัมพัน อัมพันนะครับ อ่า นั่นคือโดยทั่วไปเมื่อเอ่ยคำว่าอัมบัร เขาจะ นึกถึงอัมพัน ที่มีกลิ่นเหม็นที่เขาเจอริมริมอ่าริมชายหาดนะ มันจะมีอัมพันทองอัมพันขี้ควาย อ่าโลละแสนนั่นราคามันแพงนั่น อ่า แต่ถ้ามาคำว่าสมากุลอัมบัรนั้นไม่ถึงปลาอัมบัร แต่นี่เมื่อเอ่ยคำว่าอัมบัรตัวเดียวจะไม่ถึงอัมพันเดี๋ยวพี่น้องจะเข้าใจผิดเดี๋ยวจะเข้าใจว่า อัมบัรมีความหมายเดียวคืออัมพันอย่างเดียวความหมายปลาไม่มีไม่ใช่นะ อ่าความหมายปลาก็มีและความหมายอัมพันก็มีแต่เมื่อเอ่ยคำว่าอัมบัรอย่างเดียวจะไม่ถึงอัมพัน อ่าแต่ถ้าเอ่ยเกี่ยวกับปลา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 เพราะมามาเอ่ยคำว่าอ่าปลาอัมบัร ไม่ใช่ปลาปลาอัมพันนะไม่ถึงปลานะชื่อปลาอัมบัร ทีนี้จากคำถามที่พี่น้องถามว่าธาตุแท้ของอัมบัร ฟังให้ดีนะ มันคืออะไร อ่ะเราจะเอาความรู้พื้นฐานของเราที่เรารู้กันทั่วไป คือ เขาว่าอ้วกปลาวาฬ ที่เราได้ยินกันทุกคนใช่ไหมครับ อ่าอ้วกปลาวาฬบางคนว่าขี้ปลาวาฬ <laughs> เนี่ย ทีนี้ในกิตับบะฮรุลมาซีพี่น้องฟังนะ เกี่ยวกับอัมบาร์นี้จะมีอุลามะคีลับสองทัศนะ ฟังให้ดีนะ อ่า ทัศนะที่หนึ่ง ทัศนะที่หนึ่งก็อย่างที่พวกเราเข้าใจมาจากตัวปลาวาฬที่คายออกมาจากในพุงของปลาวาฬ ส่วน ทัศนะที่สองที่อุลามะให้ความหมายอัมบัร คือเป็นลูกของต้นไม้กลางทะเล ฟังให้ดีนะ อ่ามันจะมีต้นไม้อยู่กลางทะเลลึก จะมีใบปกติแล้วพอได้อายุไขมันก็จะออกดอกแล้วก็เป็นเป็นลูก เมื่อเป็นลูกลูกก็จะเจริญเติบโตเรื่อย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  พอถึงเวลามันก็หลุดจากวินของมัน อ่า ทีนี้มันก็จะลอยขึ้นบนผิวน้ำ ซึ่งจะเป็นอ่าผลไม้นั้นอัมบัรนี่คือผลไม้กลางทะเล นี่คือทัศนะหนึ่งที่อุลามะให้นะ ทีนี้ เจอปลาปลาก็แทะเจอปูปูก็แทะเจอกุ้งเจอกุ้งกุ้งก็แทะ กว่าจะ ถูก พายุซัด มนุษย์ได้เจอริมทะเล อ่าเหลือเท่าแขนมั่ง เหลือเท่าน่องมั่งเหลือกิโลนึงมั่งสองกิโลมั่ง ซึ่งจากเดิมๆของมันนั้นน่ะ เป็นร้อยโลนะครับ อ่า แต่ ธาตุแท้ของมันนั้นจะเป็นอย่างไร อุลามะเขาคิลับตั้งแต่ต้น เช่นเดียวกันอีกอุลามะกลุ่มหนึ่งที่ว่าเป็นการอ้วกของปลาวาฬออกมา ขนาดใหญ่โตเหมือนกันแต่กลูกุกว่าที่ พายุจะซัดขึ้นมาริมตลิ่ง เจอปลานู้ปลานู้กินเจอปลานั้นปลานั่นกิน อ่า ก็เหลือน้อยเต็มทีเหมือนกัน เว้นแต่เสียว่า บางลูกเท่านั้น ที่จะเหลือคง เต็มเม็ดเต็มหน่วยโดยทั่วไปแล้วจะแหว่งไปเยอะทีเดียวแหละ และราคาก็แพงนะอัมบัรนี้ถือว่าเป็นสินค้าราคาแพงถึงแม้ว่ามันจะมีกลิ่นเหม็น แต่เขาสามารถไปสกัดมีส่วนผสมของน้ำหอมบางชนิดนะครับ อ่า อ่าบางคนก็ว่าสกัดเป็นกำยานแต่ก็จะอะไรนั่นนะเรื่องของเขาตรงนั้นแต่ที่ประเด็นที่พี่น้องถามเนี่ยธาตุแท้ของอัมบัรนั่นนะก็คืออัมพันมันคืออะไรก็อย่างที่ผมอธิบายเมื่อกี้แหละ อ่าเหมือนกับน้ำผึ้ง ที่อุลามะคิลาฟ บางอุลามะว่าเป็นสิ่งที่สกัดมาจาก ตัวผึ้งถ่ายมาทางอุจจาระ อ่า บางอุลามะว่าไม่เป็นการสกัดจากตัวผึ้งแต่อ้วกออกทางปาก เห็นไหม และทีนี้มันคือมันคืออะไรธาตุแท้คืออะไรก็วัลลอฮุอาลัมแหละเมื่ออุลามะเขาคิลาฟเราก็เท่าแต่รับรู้เท่านั้นเอง <laughs> เข้าใจนะอัมบาร์นี่ก็เหมือนกัน เมื่ออุลามะคีลัฟตั้งแต่ต้น เมื่อท่านถามผมก็ตอบเท่าที่ เท่าที่ผมเรียนรู้มา อ่า ธาตุแท้จะเป็นอย่างไรอันนั้นวัลลอฮุอาลัมแหละ แต่จะบอกว่าอุลามะมีทัศนะคีลัฟอยู่สองทัศนะ อืม